เมื่อคุณกำลังประสบปัญหา Jumbo A จะไปในทันทีฮีโร่มาแล้ว เบรกไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าใครทันเนี่ยก็ถือว่าอายุไม่น้อยกันแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ช่อง YouTube Jumbo A Studio ครับ วันนี้เนี่ยผมพามารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวที่มีแผนจะนำเข้ามาขายในอนาคตของ d w o n นะครับ แต่ว่ายังไม่มีระบุวันแน่ชัดว่าจะเข้ามาขายวันไหน หรือว่าราคาจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ วันนี้เนี่ยจะมารีวิวให้ดูอย่างเดียวเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงระบบการทำงานมีอะไรบ้าง แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยน่าใช้งานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีตัวนี้การสั่งงานแบบไร้สายมาให้ด้วย ตัวนี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มอยู่ในเซ็ตเลย เดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันครับ โอเคครับ มาดูพร้อมกันเลย ตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรุ่นของ Heavy Industry นะครับ หรือว่าใช้ในงานอุตสาหกรรมนั่นเอง ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า DCV 586M นะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นขนาด Flex Volt ใช้ได้กับตัว Flex Volt เท่านั้นนะครับ ก็คือ 54 หรือว่า 60 โวลต์นั่นเอง ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วย ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆดูก่อนนะครับ ประมาณนี้ ตัวกล่องเนี่ยจะเป็นซีรีส์ของ T-Stack นะครับ ซึ่งสามารถซ้อนกับ T-Stack รถเข็นได้ติดตั้งได้เลย ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเกลียวบอกกันอยู่นะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สามารถติดตั้งกับ T-Stack ได้ นะครับ โอเค มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในเนี่ยรูปร่างประมาณไหนแล้วก็เป็นยังไงนะครับ โอเค แกะกล่องมาเนี่ยด้านในเนี่ยก็จะมีตัวของฟิลเตอร์ให้ 1 ชุด แล้วก็มีนาฬิกาสั่งการทำงานไร้สายเนี่ย1ตัวนะครับ ตรงนี้ผมใส่ติดข้อมือไว้อยู่แล้ว อาจจะสังเกตเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือด้านในก็จะไม่มีอะไรเลย แล้วก็มีคู่มือมาด้วยนะครับ ข้างในก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ความจุถังเนี่ยทั้งหมด 11 ลิตรนะครับ สามารถจุเปียกจุแห้งได้ถึง 7.5 ลิตรนั่นเอง ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเขาจะเป็นแผงอย่างนี้เลย ฟิลเตอร์ที่ให้มาเนี่ยจะเป็นของ M Class นะครับ ให้มา 2 ตัวเลย แล้วก็ข้อดีของตัวรุ่นนี้เนี่ยก็คือตัวของฟิลเตอร์เขาเนี่ยสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ทุกๆ 30 วิระหว่างการใช้งานนะครับในตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูว่าเขาทำความสะอาดยังไง แล้วก็มันมีสัญญาณแบบไหนเวลาที่เขาทำความสะอาดตัวเองนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับนี่อย่างที่เห็นจะมีฟังก์ชันระบบการใช้งานแบบบลูทูธไร้สายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มตรงกลางก็คือปิดไว้ ส่วนฝั่งขวามือผมนะครับ จะเป็นการสั่งการทำงานแบบ manual นะครับ ก็คือเปิดปิดด้วยมือของตัวเอง ส่วนด้านซ้ายเนี่ยเปิดปุ๊บเครื่องตัวนี้จะลิงก์กับที่ข้อมือเลย สามารถเปิดปิดด้วยมือได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสะดวกมากๆ ฟิลเตอร์ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกมาล้างได้เลย เคาะได้เหมือนกับตัวของ DCV 584 เลยนะครับ ในส่วนของความยาวท่อของตัวนี้นะครับ ยืดยาวได้ถึง 2.4 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ซึ่งข้อต่อหัวเนี่ยก็จะทำมาเป็นแบบ Air Lock ด้วย นะครับ Airlock ตัวนี้เรารู้ข้อดีกันอยู่แล้วว่าสามารถติดตั้งแล้วก็เชื่อมต่อกับสินค้าของ DEWALT ที่เป็นตูด Airlock ได้เลย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นเครื่องขัดกลมของ DEWALT ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถใส่ อย่างนี้บิดล็อก ใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะติดตั้งพร้อมใช้งานได้เลย ซึ่งตัวนี้เป็นสะดวกมากๆ แล้วก็เป็น signature ของ DEWALT มากๆสำหรับข้อต่อ Airlock ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำหนักเครื่องเนี่ยรวมทั้งหมดฝากับตัวถังความจุแล้วอยู่ที่ 7.5 กิโลกรัมนะครับ เป็น Heavy Industry แบบถ่องแท้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าว่าใช้งานจริงๆเนี่ยเป็นประมาณไหนแล้วก็สะดวกแล้วก็ตอบโจทย์แค่ไหนสำหรับลูกค้า Heavy Industry นะครับ ไปดูกัน โอเคครับ ทีนี้เราก็มาติดตั้งใส่แบตเตอรี่กันก่อน แบตเตอรี่ที่ต้องใช้เนี่ยก็ต้องเป็นขนาด Flex Volt นะครับ 54 หรือ 60 ใช้ได้หมดเลยนะครับ เป็นตัวเดียวกัน โอเค ติดตั้งเข้าไปตรงกลางนี้ ก่อนอื่นเรามาเช็คก่อนว่าเครื่องเนี่ยทำงานพร้อมหรือยังนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ผมกดให้ดูก่อนนะครับ3 ขีดเต็มนะชาร์จมาเต็มเปี่ยมนะครับ ถ้าการทำงานด้านขวามือผมนะครับ ขวามือผมคือการเปิดแบบ manual นี่นะครับ ด้านขวามือผมเนี่ยจะเป็นการเปิดแบบ manual ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการเปิดที่ข้อมือด้วยไร้สายตัวนี้นะครับ ถ้าเราเปิดปุ๊บ จะมีสัญญาณโชว์สีเขียว นั่นก็คือตัวเครื่องเนี่ยเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะลองกดให้ดูนี่นะครับ เรื่องเสียงตึกเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเสียงการทำงานของฟิลเตอร์ทุกๆ 30 วินั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะนับเวลาของเขาเองนะครับ แต่ถ้าเครื่องดูดงานหนักๆแล้วฟิลเตอร์เต็มเร็วเนี่ย เครื่องเนี่ยก็จะทำการทำความสะอาดเองก่อนเวลาจะถึงนะครับ ก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานให้กับผู้ใช้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อดีของตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยก็คือมีระบบการสั่งงานไร้สายแบบนี้นะครับเวลาเราใช้งานต่างที่เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินไปเปิดปิดต่างที่ให้เสียเวลานะครับ ตัวเครื่องนี้เนี่ยเราก็สามารถวางไว้ที่ข้างล่าง วางไว้ที่โต๊ะ วางไว้ที่ไกลๆได้เลย เพราะว่าสายเขาเนี่ยยาวถึง 2.4 เมตรเลยทีเดียว พอเราจะใช้งานจริงเปิดเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ตัวนี้ นะครับ เปิดการทำงาน ตัวนี้ได้เลย นะครับ นี่นะครับ feeling ก็จะประมาณนี้เอง เรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลย ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันข้างใน นะครับ ด้านในเนี่ยที่เขาทำความสะอาดเร็วกว่าปกติเนี่ยเพราะว่าผมเอาตัวฟิลเตอร์เนี่ยใส่ไว้ด้านล่างนะครับ ซึ่งถ้าฟิลเตอร์ใส่ไว้โดยที่เราประกอบไม่เรียบร้อยเนี่ยเครื่องมันจะดูดแล้วมันจะไปติดท่อ พอมันไปติดฟิลเตอร์อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่พอมันไปติดฟิลเตอร์อย่างนี้ เครื่องก็จะทำความสะอาดเร็วกว่าปกตินะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่แบบว่าปกติให้ดูเลยว่า 30 วิไหมเรามาจับเวลาพร้อมกันดีกว่าว่าเขาทำมาได้เป๊ะหรือเปล่า นะครับ มาเริ่มเลย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เสียงตึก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 เป็นเสียงการเคาะฟิลเตอร์ตัว M Class ด้านในนั่นเอง ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยทำมารองรับเพื่อให้ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ยเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะว่าปัญหาของเครื่องดูดฝุ่นส่วนใหญ่เนี่ยพอดูดไปสักพักแล้วเนี่ยเครื่องก็จะเริ่มอืดนะครับ เพราะว่าฟิลเตอร์นั้นเต็มนั่นเอง ก็ไม่ต้องมาเสียเวลาถอดแกะฟิลเตอร์ออกล้างบ่อยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำมาตอบโจทย์มากๆเลย โอเคครับ หลักๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับหากใครที่ชอบหรือว่าสนใจตัวนี้เนี่ยก็สามารถรอติดตามข่าวผ่านช่องทางเพจหรือว่า LINE แอดได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มีเข้ามาจำหน่ายก็สามารถรอติดตามข่าวสารได้เลยว่าจะเข้ามาช่วงไหนหรือว่าราคาจำหน่ายเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับ ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยแล้วอยากให้ที่ร้านรีวิวสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างบอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ท้ายที่สุดเลย อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook Jumbo A ขายเครื่องมือช่างราคาถูก แล้วก็ YouTube Channel ช่อง YouTube Jumbo A Studio ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและก็โปรโมชั่นสินค้าใหม่ล่าสุดแบบนี้นะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทักไลน์แอดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้บนหน้าจอสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณครับ